อายุงอายุงเนี่ยไปดูบ้องนะ บ้องมันอยู่แค่ตรงนั้นเองไม่แค่ตรงนี้ใกล้ๆเองนะอ่ะผมจะรอดป่ะ
มึงเบาๆดิขอร้องเลยวะสักวันหนึ่งมึงอะ
ขอร้องเลยว่า
มึงเบาๆไม่ได้เจอละชักข้อโกนด้วย หัวเราะเป็นบ้า ไอเดน ผีเข้าหรือเปล่าวะมึงอะ ผีเข้าจริงๆด้วย โอ้โหคนโนหูเลยว่ะ
ทุกคนครับ ทุกคนในคนหนึ่งเขามาเรียกผมนะครับทุกคน อะ อะ มันมีคนมาเรียกเราอะลมแรงมากเลยอะใครมาเรียกวะลมแรงมากเลยนะโอ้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  ฮะ
อืม
ใครมาเรียกสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับก็ทุกคนวันนี้ผมกับอายุงเนี่ย ถึงไหมวะ ยังมีปะ ก็วันนี้ผมกับอายุงเนี่ยได้มาในป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้ ผมกับอายุงมากันแค่สองคนเองเนาะ อายุง
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับช่องยุงเดินลุยป่านะครับขอฝากพี่ๆน้าๆเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมก็วันนี้เราจะไปนอนห้างนะ ที่ใดที่หนึ่งนะครับทุกคนเราไม่กำหนดนะว่าตรงไหนนะครับทุกคนโอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเราจะเดินทางกันเลยนะครับไป อะไรเรื่องอะไร ขึ้นเขาลงเขา ลุยผจญภัย ลมแรงมากเลยนะอาเนาะ ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราได้ขึ้นมาถึงแล้วนะ อายุง ฮะ อายุงเนี่ยไปดูบ้องนะ ฮะ บ้องเหรอ ก็ดูไปเลย ไม่มีแล้วผมเหนื่อยชิบเป่งเลย แค่ขึ้นนะนะเดี๋ยวมันชันมากเลยนะ ฮะ ใช่ป่ะ อายุนั้นไปดูบ่องนะทุกคน บ่องมันอยู่แค่ตรงนั้นเองนะ นี่แค่ตรงนี้ใกล้ๆเองนะ โคน ตอนนี้ เหนื่อยมากหอบมากนะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปอยู่บนห้างกันเลยเนาะ ห้างของเราเนี่ยอยู่นู่นเลยนะ โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลยนะ หอบมากเลยไป โอเคทุกคนตอนนี้อายุงก็ได้มาถึงแล้ว เพื่อไม่เสียเวลานะ แล้วโอ้โหไอ้นี่ต้นไม้ต้นนี้ต้นคือต้นอะไร
ฮะ
เนี่ย
อ๋อต้นไม้
ต้นอะไร
ต้นไม้
สามตาเหรอ สามพันตา
ต้นนี้ต้นไม้นะต้นสีดำนี่ว่ะ
เออ มันดำดีอะแล้วก็สาขามันเยอะที่อาว่า ใช่ป่ะ
ใช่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  ใช่จ้า
รู้เรื่อง เออ โอ้ อาผมจะรอดป่ะ
มันจะอยู่หรือว่าห่างเนี่ย
ฮะ
มันจะอยู่เหรอ
อยู่ โถทำไม่อยู่ให้มันรู้ไปที่มาทุกคนพูดแรกกันเลย เหนื่อยมาก โห ตามสบายเลยนะอานะ
ขากล้องไม่อยู่นี่ทำไงกัน
ทำใจ <laughs>
ทุกครั้งนี้น่าว่าเซลล์ชิบไปเลย
มันไม่ว่าเสียหรอก ตกไปก็ได้ฉากอ่ะ <laughs>
<laughs> ตลกอะแก
เออ ตกไปก็ได้ฉากอ่ะเอาง่ายๆอ่ะนะ
แกตลกอะ เงียบนะ
ไม่เงียบอ่ะ
มัน มีร่องรอยสัตว์ป่าเยอะมาก
หรอ
อืม
บางครั้งอารมณ์มันก็พาไปนะไม่ให้เงียบ มันจะหัวเราะดังๆ
ถ้ามือหัวเราะดานเนี่ยชาติหน้ามันก็ไม่ได้เจอละสัตว์ป่า
เฮ้ยอะ เฮ้ยทำไมลมมันแรงจังวะ
ทุกคนห้างนี่ก็มันอยู่ในพื้นที่ที่ชันมากๆนะครับดู ความสูงของห้างเนี่ยผมบอกได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ นะ แต่ถ้าเรามองไปข้างบนนู้น เห็นไหมครับที่เตี้ยนะครับ
ไม่มอง
นะ เขาเนี่ยผมว่าชันชันมากๆผมเจอขึ้นมาเนี่ยคนเหนื่อยมาก แต่ว่าโป่งมันอยู่นู้นนะทุกคน ผมนี่ก็ต้อง ลุกขึ้นแต่ละทีต้องระมัดระวัง นี่มันอยู่นู้นนะทุกคน
อืม
อยู่นู้น
ทำไม
แต่โป่งนี่มันเป็นโป่งเทียมที่เขาทำขึ้นมานะทุกคน
อืม
ก็ร่องรอยสัตว์ป่าเนี่ยมันเยอะมากๆมันมีกวางมีเก้งนะครับมาคราวที่แล้วเนี่ยมันมีน้อยๆนะ แต่มาวันนี้เนี่ยร่องรอยเยอะมากนะ อ่ะ ใช่ร่องรอยเยอะมาก เดี๋ยวผมเนี่ยผูผู้เปเสร็จแล้วก็เก็บบรรยากาศ ข้างๆห้างให้พี่ๆนาๆได้ดูกันนะ อืม
ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผูกเปลเสร็จแล้วนะลมเนี่ยโอ้โชคแรงมากๆเลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่าบรรยากาศในค่ำคืนนี้เนี่ยมันจะหนาวหรือว่าจะร้อนนะครับทุกคนครับดูทรงแล้วอาจจะ อยู่ใน หนาวมากกว่านะครับทุกคนครับเนาะ โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันสักแป๊บหนึ่งนะขอพักผ่อนก่อนเพราะว่าเราขึ้นมาเขาเนี่ยมันโคตรจะเหนื่อยเลยแหละนะ ร้อนด้วยนะครับทุกคนครับนะมา
เฮ้ย
น้องเงยเยอะใช่ป่ะ
อืม
น้องเงยเยอะป่ะ
เยอะ ไปวันนี้นะ
กล้องกล้องดีๆนี่ซูมเข้าไปนี่เห็นชัดจ้ะ
ชัดเด้ ต้น
โอ้เพลตอนแรกแต่ติคนยีเหรอ
ที่ว่ากาพี่เต้ใช่แล้วแล้วที่ว่ากาพี่ว่า ไอ้น้องเงยพวกนั้นมันอยู่นั่นแหละ
เอามาอยู่ตรงนั้นนะ
อืม ต้องรอเย็นๆหรือว่าเช้าๆอ่ะ ถึงจะได้
จะมา
มันมันก็อยู่ที่เราไปอ่ะแต่มัน อยู่บนต้นไม้สูงเป็นฝูงนะ น่าจะ ห้าสิบยี่สิบสามสิบตัว
โอ้
มันปีทีนึงเนาะ
เราไปถ่ายเล่นๆสักรอบหนึ่งมั้ง
ก็ไปนอนเลยเด้
ใช่ป่ะ
ป่ามันโคตรสวย
อ่านตรงนั้นนะ
อืมป่านู้นป่ามันสวย
มีนก มีนกเงือกด้วยใช่ป่ะ
มันมี แล้วไปไปเมื่อวานไอ้ มันมีเรือผ่านคุยขึ้นไปด้วยตัว
เอาเลี้ยงพากุ้นขึ้นไป
อ่า
ลงมากินน้ำเหรอ
มันน่าจะหลบฝน
แล้วมันไปอยู่แอ่งมันอยู่ในแอ่งที่ไหน
มันอยู่ในแอ่งที่ไหนแล้วเราไปที่ถ้ำได้ไงมันกำลังจะมา
อ๋อ อ๋อที่ ที่ถ้ำเราเคยไปอะนะ
อืมมันจะกลับมาที่มันจะกลับมาหลบฝนที่ถ้ำนะมั้งดูลักษณะ
เอามาวิ่งขึ้นไปเลย
อืมเรามานั่งตอนนั้นพอดี
มัน
กล้องเขาตั้งอยู่แล้วแหละแล้วก็มันจับไม่ได้ อ่าตั้งกล้องตรงกันมาเป๊ะเลยแต่ว่ามันก้อนหินไอ้ที่
มัน
เขาหุ้ยแล้วมันหล่นลงมานะ
อ่า
กล้องบันทึกได้อยู่
ก้อนหินที่ร่วงลงมานะ
อืม
อ๋อ สวยป่ะ เห็นตัวป่ะ
เห็นแต่ดำแต่ดำนิดเดียว
ได้ซูมป่ะ
สมที่ไหนแล้วมันมันเจอแล้วนี่เลยมันนี่เราค่อยๆได้ยินเสียงมันนี่ก็ค่อยเจอมัน
อ๋อ มันได้กลิ่นเราอะนี่เนาะ
มันได้กลิ่นละ แต่นกเงือกนี่เยอะ นกเงือกแล้วก็นก
ไอ้นกเงือกนี่ตรงที่ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ตรงที่ ถ้ำตรงนั้นเลยป่ะที่เราไปอ่ะ
นั่นแหละแถวๆนั่นแหละ
อาจจะแค่นั้นนะ
อืม แถวนั้น
ไม่ได้ไปนอนกันหรอ ไปอยู่ในนั้นเฉยๆ
ไปเช้ากลับเย็น กลับมาถึงประมาณสามสามทุ่มอ่ะ
อาจารย์
<laughs>
<laughs> เหรอ
เออรีบเจอหน้าดูอ่ะ
ทำไมไม่ค้างคืนไปเลยสามทุ่มขนาดนี้
ไม่มันค้างคืนมันเรายังไม่พร้อมไงเรายังไม่ได้
เคป
ไปฝั่งนู้นเราไม่ได้ไป
ไม่ได้นำโอป
เราไม่ได้บอกใครอ่ะ
อ๋อ
ไปค้างคืนโซซีโซนห้าไม่ได้ กลัวพวกนายป่า
อืมแต่พวกนี้อันตรายนะ
มันไม่อันตรายเราเราก็กลัวไปอย่างนั้นกลัวมันจะ ไถ่สับพุทธป่าแล้วลูกลงมันจะไปโดนน้ำ เราจะไปโดนลูกลง
นั่นแหละ
สัตว์หาไข่ยาก
แต่แต่ฟังแต่แต่
ป่าที่ชื้นมันไถ่สัตว์ป่ายากมันเจอเจอก็แค่นั้นแหละเจอก็สูงไม่ถึงต้นไม้มันสูง
แต่ว่าแต่ว่าฝั่งพม่ามันเจอง่ายเนาะ อะไร
ยุง
นั่นแหละผมก็ตบแทนเลยไม่ต้องตบหรอก เดี๋ยว <laughs> จมูกผมแบนยิ่งยิ่งจมูกยิ่งจมูกแบนเลยถ้าตบทีหนึ่งนี้แบนเลยแหละ
ไอยุงตัวเล็กๆคนนี้มันเยอะนะ
ยุงไหน
ยุงเนี่ย
ยุงเนี้ย
เออ
เนี้ย
เออ
อะไร <laughs> อันนี้พญายุงใช่ป่ะ
อืม
<laughs> อะไรวะ พญายุง ก็ฉีดยากันยุงที่อ่ะเราเดี๋ยวผมจัดให้มา
ยังมีละ
นี่
มาหน่อย กลิ่นไม่ดีก็ต้องเอาแล้ว <laughs> มันกัดเหลือเกิน
หมดว่ะ
หมด
โอ้โหใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราอะยากันยุง
มันให้อ่าทำไม หมด
ก็ผสมกับน้ำก็ลองฉีดดูดิ อันน้ำมาเลย เนี่ย
ขยับไม่ได้ น้ำแบบนี้แต่อาจขยับไม่ได้ มันก็เห็นสภาพ กล้องตัวนี้อยู่อะ มันอยู่ที่นั่นมันก็อยู่ที่นั่นแล้วขยับไม่ได้แล้ว
ขยับได้เอาขยับไป
อ่ะ เหลือนิดนิดนั่นเนาะ พอแล้ว อย่างน้อยก็มันมีกลิ่นขึ้นมา
อืม
ไอ้น้องลูก ไอ้หลังกันหน่อยเว้ย
นอนแล้วนะ อ่ะ ปกติคนเรานี่ เงียบอ่ะ
ปกติคนเราเป็นอะไร
คน เรา
ปกติคนเรามันก็อยู่ในประเทศเขา
อืม
นะ
อืม ตามจริงอ่ะ
อะไร ว่า
ทำไมชีวิต มันต้องเดินไปข้างหน้าทำไมไม่เดินเดินข้างเดินข้างหลัง
นี่คำถามมึงนะ
อืม
เออเดี๋ยว ต่อกลับไปมึงถอยกลับด้วย มึงจะมองเห็นไหม
ไอ้ต้นไม้ต้นนี้นี่สาขามาเยอะนะอ่ะเนาะ
เออไอ้พวกนี้มันเป็น เมื่อเซเว่นเลยซีเจพวกเซเว่นอ่ะสาขามันเยอะ
อืมสาขาเยอะจัดอะดูดิ ดูดิมันขึ้นโอ้โห ไปปลูกที่บ้านเนี่ยมันขึ้นไหมอ่ะ
คือ
ใช่ไหม
แต่มันต้องขยายสาขานะ
เอามันเอาไอ้นี่มันก็ขยายสาขาของมันเองอะ
ก็นั่นแหละก็มันเลยมันก็ขยายสาขา
ก็ไอ้นี้ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้นรวยแหละมั้ง
อืมมันน่ามันน่า
รู้
ธุรกิจมันน่าจะไปได้ดีอ่ะมันขยายสาขา
รู้ว่า รู้ รู้ว่าอาจจะเป็นเพชรดำก็ได้
<laughs>
<laughs> ต้นเพชรดำอ่ะ ไม่รู้จักเหรอ
ล่ะเออ
อ่ะต้นเพชรดำมันขยายสาขาได้อะมันโรยอ่ะ
นั่นแหละ ตัวเองเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสัตว์ป่ามันลงมากินอีก
เบาๆไว้เย็นนี้ ร่องรอยสัตว์ป่าเยอะ
ใช่ป่ะ
อืม
ไม่เบาได้ป่ะ
ไม่เบาไม่ได้
ไม่เบาผมบวกเลยได้ป่ะ
ได้
โอเค เหนื่อยใจ เอาอย่าเห่าดิยามัน มันทำให้เรานึกถึงตอนที่แบบ ซูซูซู ซุมซูซูเซ เข้าใจบอ อ่า เข้าใจบอ
อันนี้มัน มาทำอะไรวะทำบันไดหรือไง
ใช่
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
เขาเรียกว่าที่กั้นการตก
เนี่ย
เออ
เหรอ
เออ เขาทำที่กั้นการตกมันดุบันดุบันไดอะไร คิดอะไรเป็นบันดุบันไดไปหมดแล้วอ่าสมอง
ก็ดูลักษณะเมื่อบันไดเลย
เนี่ยเขาทำที่กั้นการตก ว่าไอ้ห้างตรงนี้เนี่ยก็ทำยากเหมือนกันอาเนาะ
เนี่ย
จริง
ยากเหมือนกันเนี่ย
ยากเหมือนกัน
มันต้องสองคนนะเนี่ย
อืมคนเดียวนี่
คนเดียวเนี่ยยกไม่ไหว
แต่ความสูงนี่ไม่สูงเท่าไหร่นะ ก็พอประมาณเดียว
ข้างล่างนู่นน่ะสูงนะข้างบนมันไม่สูง
สำหรับผมว่าชิวๆนะไม่สูงนะ ไปห้างไอเต้อะโอ้โหยอดเขาอะโอ้โหโคตรสูงอะตึกสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้น สูงจัดอะ
อ่ะแล้วมันมาเอาเครื่องบินไปทำอ่ะ
มันไปกันไงเรามัน <coughs> ทำกันสดๆร้อนๆเลยกับไอ้ดีสองคนอะ มันไปทำแล้ว <coughs> แล้วมันทำบันไดแม่งถ้าบันไดดีนะน่าขึ้นนะแต่ทำบันไดไม่ดีเนี่ยโอ้โหไม่น่าอยู่แหละ แต่ตอนนี้ห้างวันนี้ยังดีหรือเปล่าไม่รู้ไม่กล้าขึ้นแล้วมั้งโคตรตรงเลยอะ ตรงเจ๊งโคตรตรงเลยล่ะ เฮ้ยอะไร เฮ้ยฮะ
อะไร
อะไร
ไม่รู้เหรอ
<laughs> แหม
ยุงมากัด
ก็นึกเอ้า ไออาเป็นพญายุงยุงยังกาดอีกเลย ฮะ
ไม่กัดมันจะเหลือเหรอ
ฮะฮะ
มึงเบาๆดิ
อ้าว อ๋อโอเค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 รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้โหกูขอร้องเลยวะสักวันหนึ่งมึงอะ
<laughs> ขอร้องเลยว่า
มึงเบาๆโอ้โห ไอ้เจ๊นะตายห่าแล้วมึง
อะไรอ่ะ
กูไม่ได้เจอสัตว์ป่าชีวิตกูเนี่ย
ช่วยช่วยแหมพอตัวเองหัวร้อนนี่จังก็คืน จะมา จะมา
นี่ไอ้นี่มันมีรอยสักป่าใหม่ๆใหม่ๆเลย
ไอ้ยะ สัตว์ป่า
โอ้ตายห่าแล้วกู
จะตายอ่ะลัน
<laughs> ไม่ได้เจอละชักข้อโกด้วย หัวเราะเป็นบ้า มึงเนี่ยมันบ้าไปเลยไอ้เด่น มึงเบาๆ กู เบื่อกับมึงที่ไพ่เลย นั่นแหละ ไอ้เหี้ย ไอ้เด่น ผีเข้าหรือเปล่าวะมึงอะ ผีเข้าจริงๆด้วย โอ้โหคนโนหูเลยว่ะ ไอ้เด่น มึงอะบ้าไปแล้ว
ชั่วแบบนี้ อายุ อายุ
อะไร มึงเบาดิโอ้ เพื่อจะได้ฉับสับสับป่ามั้ง
จะมาจะมา เหนื่อยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร อะไร
ป๊า
อะไร อะไรอะไร เออ
ขอล้อ
อะไรก็เล่า
เออ
อะไรก็เล่า ยังไม่พอแล้วอ่ะพอพอพอ
โอ้โห แม้แต่กระล่อยังไม่กล้ามาเลยบ้า
หนึ่งอ่ะ
มึงอย่าว่าแต่สัตว์ไม่ได้
ผมปวดหัวมากเลยอ่ะ อ่ะ ว่า
กระลอก
พูดอะไรนะ
กระลอก
ก็รอ ปวดใจมากเลยนะอ่ะตอนนี้เนี่ยเออ
มันเล่นเสียดังเนี่ยมันไม่ได้ฉัด สับป่า
นิ่งว่ะ
เออ
โกหก
เนี่ยถ้ามันนอนเบาๆนะสับป่าลงมากินบ้องนะ
อะไร
เออ
เออ
พอแล้วไหม
อะไร
นี่พอแล้ว
ไม่พอ
แปดนาทีแล้วจ้า
ฮะ
แปดนาทีแล้ว
สิบเอ็ดนาที
อืม
น่าสิบสามนาทีเลยล่ะ
อืม
แล้วผมบันทึกอยู่นะ อ่ะ
มันบันทึกก็บันทึกได้ก็งานพอแล้วแบบจะหมด
ล่ะ
เออถ้าคืนนุ้ย
อะไร <laughs> ถ้าคือนะเว้ย <laughs> ขาตั้งลองไม่ได้เอามาแล้วสมน้ำหน้า <laughs> ลืมดีนัก
ลืมสนิทเลยโอ้โห
นะ เออเออดีว่ะคนเราอะ ทุกคนครับก็ตอนนี้มืดสนิทแล้วเนาะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้านอนแล้วนะครับทุกคนครับเพราะว่า รู้สึกว่าระหว่างที่เรานั่งรอฟังเสียงสถานการณ์เนี่ยคงจะไม่ได้ยินเสียงสัตว์ป่าเพราะว่าแค่ได้ยินเสียงผมนี่ก็ป่าลั่นทั้งป่าแล้วนะสัตว์ป่าเขาคงจะไม่มานะครับทุกคนครับเนาะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะขอตัวเข้านอนแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่าถ้าเจอก็เราจะอัปเดตแต่ถ้าไม่เจอก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะแต่แน่ๆผมอาจจะได้ยินเสียงแน่ๆนอนแหละเพราะว่า บอกเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะ ไม่ไกลนะ อาจจะได้ยินเสียงสัตว์ป่าพวกนี้ก็ได้หรือไม่ก็อย่างอื่นก็ได้นะ ทุกคน อ่ะมีอะไร
อืม
บอก เอฟ ซี ไหม
ไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ผม
อ่ะที่ไปไปดูเออดินโป่งเนี่ยมันคือยังไง
โอ้ลองลอยเนี่ยสุดยอดทุกคนสุดยอดมาก
อ่ะมันใหม่เลยใช่ป่ะ
อืมลอยใหม่ๆแล้วก็กินเยอะมากนะทุกคน
อืม
ก็ไอเด่นเนี่ยมันเดินมาฝั่งนี้ผมเดินไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าโป่งเทียนที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยสุดยอดครับ
อืม อืม สุดยอดไหม
อืมสุดยอด
อืมก็ทุกคนครับนะจริงๆแล้วดินโป่งเนี่ยเราสร้างมาด้วยของเราได้นะครับนะแล้วก็บางครั้งเนี่ยดินโป่งเนี่ยอาจจะขึ้นจากธรรมชาติของมันเองนะ
ใช่
แต่ดีที่สุดก็คือมันเกิดจากธรรมชาติของมันเองนะดีนะ
อืม
สัตว์ป่ามันจะชอบกินพวกนั้นมากกว่านะ
มันเหมือนกันไอเด่น
แต่มันเหมือนกันก็จริงแต่ส่วนมากอะผมเห็นนะนะ
อืม
มันจะ
แต่ถ้าโป่งเนี่ยมันจะกินได้ระยะยาวไง
เออถ้าเป็นป่อง
ถ้าโป่งโป่งที่มันเกิดจากธรรมชาตินะ
อืมเบิร์กธรรมชาติมันกินระยะยาวเลยแหละแต่ถ้าเป็น ดินโป่งเทียมนี่คือเราต้องมามาปรุงมาโปรยมาโรย
อืม เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะทุกคนนะเนาะ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะขอตัวปิดฟุปิดไฟเข้านอนแล้วนะครับแล้วก็เราฟังเสียงธรรมชาติในช่วงเวลากลางคืนบ้างนะรู้สึกว่าตอนนี้ก็จะง่วงแล้วนะครับทุกคนครับนะเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับกุดไนนะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับขอให้หลับฝันดีนะครับ ฝันถึงผมด้วยนะจุ๊บๆเดี๋ยวเราจะปิดฟุปิดไฟ ปิดไฟนะครับทุกคนครับเนาะเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะว่า ในค่ำคืนนี้เราจะไม่เจอเรื่องเด็ดๆอย่างเช่นสัตว์ป่านะทุกคนนะ อ่าต้องเช็คดูก่อนนะว่าเราจะปลอดภัยหรือเปล่าอย่างเช่นงูเขียวนะอาจจะมานอนกับเราก็ได้นะเวลากลางคืนนะ
ใช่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 
ต้องเช็คดูดีๆนะ
เออ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยมันอันตรายนะเนี่ยจริงๆ
ใช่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 
ใช่ป่ะ อ่า
เพราะว่า
เออ
บ้าแบบนี้ไว้ใจไม่ได้เลย
ไว้ใจไม่ได้ไง แบบนี้นะ แล้วก็มันเป็นพายแบบ รัวจัดอันนะ นะใช่ป่ะ
อืม
โอเคทุกคนเราปิดไฟดีกว่านะเจอกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับ อืม ทุกคนครับ ทุกคนในคนหนึ่งก็มาเรียกผมนะครับทุกคนได้ยินไหมครับ อะ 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 ได้ยินอะไรหรือเปล่า ฮะ
อืมก็น้อย
อะไรนะ
อะไรมึงวะ
มันมีคนมาเรียกเราอะอะ
อืมเรียกไป
โอ้ ลมแรงมากเลยอะ
อืม
อะ อะ อะ
อืม อืม
ใครมาเรียกวะ ใครมาเรียกวะ ลมแรงมากเลยอะ โอ้โหลมแรงมากเลยนะ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ลมแรงแล้วทุกคนนะ ดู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  อาใครมาเรียกวะ อะ อายุ
อืม
อะ
อืม
ใครมาเรียก เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมีคนมาเรียกเรานะ ผมจะไม่ไม่โดนหรอกผมปิดไฟดีกว่าอาหารก็เละลุกไม่ตื่นเลยนะทุกคนนะ มา นอนต่อดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงมีเหมือนมีคนมาเรียกเรานะ อายุนี่ก็ปลุกไม่ตื่นเลยนะหลับสนิทเลยนะครับทุกคนครับ นะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะปลุกไม่ตื่นเลยนะ ปกติผมปลุกตื่นนะ ไม่รู้ว่าโดนมนต์สะกดหรือเปล่าทุกคนนะ นะทุกคนโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับ นะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับทุกคนครับก็ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับบรรยากาศที่สดชื่นสดใสเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่สุดสยองมากเลยสำหรับตัวผมนะอาเนี่ยดึกบุกเมื่อคืนนี้ก็ไม่ตื่นนะ เหมือนเราได้ยินเสียงมีเอ่อผมเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายๆมีผู้หญิงเนี่ยมาเรียกเราอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะครับก็ใกล้ดินโป่งนะครับทุกคนครับเนาะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามัน มันอะไรกันแน่นะมันคืออะไรกันแน่หรือว่าอาจจะเป็นกิ่งไม้เสียดสีสีกันก็ได้ก็ว่าได้นะครับทุกคนครับเนาะก็เช้าวันใหม่วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะถ้าพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เราสองคนด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับคลิปวิดีโอนี้เราต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไว้พบกันใหม่นะครับ
ผมลืมลืมลืมอย่างมากนะ
อ่ะ เออ
ไม่บอกก็ไม่ได้นะพี่ๆก็อย่าหาว่าทำไม
ไม่พร้อม
ถ่ายกล้องอย่างเงี้ย
อืม
นะ
ทำไมมันเบลอทำไมไม่พร้อมใช่เปล่า
ผม ผม ผมลืมข้างกล้องไว้ที่บ้านนะพี่ๆ <laughs> ผมเลยต้องใช้มือ
ไม่ไม่ลืมแล้วนะคราวหน้าไม่ลืมแล้วนะ
มือผมเนี่ยเธอ เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะ
อืม
เพราะว่า ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ก็ถ่ายไม่ได้
ใช่
<laughs> ก็ จะให้กลับไปเอาก็ไม่ไหวนะ
โอ้ยไป
เดี๋ยวผมขอพักกล้องแล้วก็ใส่ของดีกว่านะครับ
กลับแล้วเนอะ
ลงไปฮะ